สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริ ลิขิตรักเพลิงเทวา บทที่สาม ปลายคมพระขรรค์ยื่นจ่ออยู่ตรงหน้า ใกล้เสียจนมองเห็นเงาสะท้อนของผู้เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี รพีพงษ์ยังนั่งหลังพิงเสาใหญ่ ร่างกายถูกทำร้ายจนอ่อนกำลังมิอาจขยับเขยื้อนได้ ปากก็กอบโกยลมหายใจให้มากที่สุด แต่ก็ติดขัดด้วยลำคอยังถูกบีบด้วยฝ่ามือใหญ่จากพระเสาร์ ฟังให้ดี ความตายจะลบล้างความผิดของเจ้าได้ รพีพงษ์ สุรเสียงแห่งความพิโรธดังก้อง พระเสาร์มาพร้อมกับการปลิดชีวี สุริยบุตรให้สูญสิ้นลมหายใจ ปั้ง พอเยื้องย่างเข้ามาพ้นธรณีประตูไปไม่กี่ก้าว เสียงดังลั่นจากบานประตูปิดตามหลังผู้มาเยือน ทำเอาเทวาหนุ่มตกใจไม่น้อย บรรยากาศในวิมานเต็มไปด้วยหมอกจางสีขาวลอยปกคลุมจนทั่วอาณาบริเวณ รพีพงษ์กวาดสายตามองหาเทพผู้ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา พระเสาร์ท่านอยู่ที่ใดกัน ได้โปรดออกมาพบข้าหน่อยเถิด รพีพงษ์เรียกหา หากไม่มีแม้แต่เสียงใดๆตอบกลับ จนรพีพงษ์นึกแปลกใจ ทั้งที่เมื่อครู่กล่าวรับให้ตนเข้ามา ยายเล่าถึงไม่ให้พบหน้า ข้าอยู่ตรงนี้ ข้างหลังเจ้าอย่างไรเล่า น้ำเสียงที่ได้ยินชวนให้รพีพลขนลุกซู่ กระนั้นรพีพงษ์ก็ยังหันหลังกลับไปแต่ต้องชะงักเมื่อปลายแหลมของศัสตราวุธจ่ออยู่ตรงหน้า กลุ่มหมอกจางค่อยๆเลือนลาง แล้วจางหายไป เผยให้เห็นเทพร่างสูงใหญ่ เสี้ยวหนึ่งของใบหน้าดุดันนั้นปกปิดไปด้วยหน้ากากประดับอัญมณีสี่เม็ดมะปรางคอยกำบังดวงเนตรสังหาร พระเสาร์ยกยิ้มมุมปากเมื่อได้เห็นปฏิกิริยาของเทพหนุ่มตรงหน้าที่มีท่าทางคงจะตกอกตกใจไม่ใช่น้อย สุริยาบุตรเจ้ากล้ามากที่มาเหยียบวิมานของข้า พระเสาร์เอ่ยจบก็เข้าจู่โจมรพีพงษ์ทันที มีหรือที่จะยอมยืนนิ่งให้ผู้อื่นทำร้าย รพีพงษ์เบี่ยงกายหลบอย่างรวดเร็ว ทว่าพระเสาร์เองก็เคลื่อนไหวรวดเร็วปานสายลมตวัดพระขรรค์เข้าฟาดฟัน พระเสาร์ข้ามาที่นี่มิได้ต้องการมาเป็นเหยื่ออารมณ์ของท่าน ขอโปรดจงลดพระขรรค์และมาเสวนากันก่อนเถิด รพีพงษ์พูดไปพลางหลบคมพระขรรค์ไปพลาง แต่ด้วยความว่องไวกว่าของพระเสาร์เทวาหนุ่มจึงถูกจับกุมมือใหญ่ขึ้นจับตรึงเข้าที่ลำคอ เจ้าไม่ต้องการ แต่ข้าต้องการรพีพงษ์ฝ่ามือใหญ่โบกสะบัดเพียงเล็กน้อย บุตรแห่งพระอาทิตย์ลอยไปกระแทกกับเสาใหญ่เข้าอย่างแรง จนเกิดรอยร้าว ร่างของรพีพงษ์ทรุดลงไปนั่งกองกับพื้น ก่อนจะโงนเงนเอนหลังพิงกับเสา แม้จะรู้ดีว่าโชคชะตาได้ขีดเขียนให้พระอาทิตย์และพระเสาร์เป็นดั่งเส้นขนานไม่มีทางบรรจบได้ แต่สำหรับรพีพงษ์แล้วมันไม่ใช่เหตุผลที่พระเสาร์นั้นจงใจเข้ามาทำร้ายตนนอกเสียจากจะมีเหตุผลอื่นที่ตนไม่ร่วงรู้ จึงได้แจ้งประสงค์ของการเดินทางมาในครั้งนี้ พระเสาร์ข้าไม่คิดจะสู้กับท่านแม้แต่น้อย ข้ามาหาท่านเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากท่านแค่แค่รพีพงษ์เอ่ยก่อนเลือดในกายจะกระอักออกมา ช่วยเจ้า ถ้าอยากให้ข้าช่วย เจ้าจงลุกขึ้นมาสิ มาต่อสู้กับข้า เอาชนะข้าให้ได้ แล้วข้าจะช่วยเจ้า พระเสาร์ยื่นข้อเสนอที่สุริยบุตรมิสามารถกระทำได้ แต่พระเสาร์กลับเดือดดาลยิ่งกว่าเก่า ด้วยอีกฝ่ายมัวทำตัวเสมือนรูปปั้น พอกระเสือกกระสนยืนได้กลับนิ่งงัน แทนที่จะมาสู้กับตน ช่างเป็นเรื่องยั่วโมโหโดยแท้ หากรพีพงษ์ไม่ยินดีจะต่อสู้ก็เหมือนกับว่าพระเสาร์นั้นไม่ต่างจากผู้ใหญ่รังแกเด็ก ข้ายืนยันว่าข้านั้นจะไม่สู้กับท่านเป็นอันขาด รพีพงษ์ยังคงยืนยันตามเจตนาเดิม จุดประสงค์ของตนคือการตามหาบิดาของนาคินไม่ใช่มาเสียเวลาสู้รบกับพระเสาร์ เหตุที่เจ้าไม่สู้กับข้าคงเพราะว่าเจ้าเห็นข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คู่ควรใช่หรือไม่ พวกวงศาพระอาทิตย์คงคิดว่าตนนั้นยิ่งใหญ่ เลยคิดมองข้ามหัวผู้อื่นกระนั้นสิ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงตายเสียเถิด จะได้รู้ว่ารัชทายาทสายเลือดแห่งพระอาทิตย์จะต้องสิ้นชีพไปด้วยน้ำมือของข้า พระเสาร์ไม่รอช้าตวัดพระขรรค์ในมือไปยังรพีพงษ์ที่บาดเจ็บ รพีพงษ์เห็นว่าตนนั้นกำลังจะสิ้นชีพก่อนจะช่วยคนรัก จึงรีบร่ายมนตราสร้างเกราะกำบังเอาไว้ไม่ให้พระขรรค์คมของพระเสาร์มาทำร้ายตนได้ พระเสาร์ข้ามิอาจจะละสังขารในยามนี้ได้ ข้าจะต้องช่วยคนรักเสียก่อน เจ้าคิดว่าเกราะเวทกำบังกายกระจอกกระจอกของเจ้าจะป้องกันเจ้าจากข้าได้นานเท่าไหร่เล่า ข้าขอบอกเจ้าไว้ว่าเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลกเท่านั้น รพีพงษ์เอ๋ย เจ้านั้นจะไม่มีโอกาสกลับไปหาบิดาเจ้าตลอดกาล พระเสาร์ยิ้มเยาะฝ่ามือควบคุมพระขรรค์ให้ทะลวงเกราะเวทมนต์จนเกิดรอยร้าว เปรี้ย เปรี้ย รอยร้าวขยายออกเป็นวงกว้างไม่ช้านานก็แตกละเอียด ไม่ต่างจากเม็ดทราย เวลานี้พระเสาร์ยืนอยู่ตรงหน้าแล้ว มือใหญ่กุมด้ามพระขรรค์ที่ลอยอยู่นั้นเตรียมสังหารรพีพงษ์ ไม่ เพลานี้ข้ายังตายไม่ได้ รพีพงษ์เอ่ย ตนกระทำผิดอันใดกัน พระเสาร์ถึงได้โกรธเกลียดตนถึงเพียงนี้ ตลกสิ้นดี เจ้าเป็นผู้กำหนดชะตาตนเองตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าต่างหากจะเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของเจ้า โมโหข้าแล้วใช่หรือไม่ ดี เข้ามาเลยสุริยะบุตร พระเสาร์จ่อพระขรรค์ตรงใบหน้าหล่อเหลา มืออีกข้างไม่ได้ปล่อยให้ว่าง พุ่งเข้าบีบคอรพีพงษ์เอาไว้ ใบหน้าเหยเกบ่งบอกความทรมานและเสียงลมหายใจขาดห้วงจากความทรมานทำให้พระเสาร์นั้นสะใจเสียเหลือเกิน ความตายจะลบล้างในสิ่งที่เจ้าทำลงไปได้ สุรเสียงแห่งความพิโรธดังก้องของพระเสาร์มาพร้อมกับการปลิดชีวินของรพีพงษ์ให้สูญสิ้นลมหายใจ พระเสาร์ลดพระขรรค์ลงมาแล้วจัดแจงแทงไปที่กลางอกรพีพงษ์ท่านน้ามุตา อีกนิดเดียวที่พระขรรค์จะแทงทะลุอกแกร่ง รพีพงษ์เอ่ยนามนางนาคมารดาคนรักขึ้นมา นามสตรีที่ขานกล่าวนั้นฉุดรั้งความโกรธเกรี้ยวไว้ได้ มือใหญ่จึงหยุดชะงักปลดพระขรรค์ลง อีกข้างหนึ่งก็คลายมือที่บีบคอเทพหนุ่ม มุตา พระเสาร์ถามไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อนี้ในเวลานี้อีกครั้ง หลังจากมีปากเสียงกับพระราหูเมื่อคราก่อน ใช่ มุตา ท่านคุ้นชื่อนี้หรือไม่ นางบอกให้ข้ามาพบท่านเพื่อให้ท่านบอกข้าว่าใครคือบิดาของนาคินลูกของนาง คำตอบแผ่วเบาแต่ชัดเจนในจิตใจของพระเสาร์ แล้วเหตุใดเจ้าต้องการพบบิดาของนาคิน พระเสาร์ไม่ตอบในทันทีว่าตนคือพ่อของนาคิน หากถามเพื่ออยากรู้เหตุผลจากปากรพีพงษ์เสียก่อน นาคินรักของข้าได้สิ้นชีพไป และข้าได้รับคำสัตย์จากพระผู้สร้างในการชุบชีวิตกลับมาอีกครั้ง โดยที่ข้าต้องใช้ของสำคัญจากบิดาและมารดาของนาคิน ซึ่งท่านน้ามุตาได้ให้เส้นเกศาของนางกับข้ารพีพงศ์บริกรรมคาถาปรากฏห่อแพรพันบนฝ่ามือ เมื่อเปิดออกพบว่าภายในห่อแพรพันนั้นมีเส้นผมสีดำขลับพระเสาร์มองเพียงแวบเดียวก็รู้ทันทีว่านี่คือเส้นผมที่ตนเคยสัมผัสเป็นเครื่องยืนยันว่ารพีพงษ์ได้พบกับมุตาจริง พระเสาร์ได้โปรดช่วยบอกข้าเถิดผู้ใดคือบิดาของนาคิน ข้าจะรีบตามหาเขาผู้นั้นเพื่อชุบชีวิตนาคินให้ได้ภายในเก้าวันนี้ มิฉะนั้นนาคินจะไปเกิดใหม่ในภพภูมิอื่น รพีพงษ์เห็นพระเสาร์เงียบไปจึงขอร้องอีกครั้ง รพีพงษ์กลัวใจพระเสาร์เหลือเกินว่าจะไม่ช่วยเหลือตน เกรง พระเสาร์ปล่อยพระขรรค์ลงกับพื้นแล้วกดมือวางลงไปที่หน้าท้องของรพีพงษ์ที่ไม่ทันจะตั้งตัว อึกอ้า รพีพงษ์ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ปลายตัดสนีทั้งห้าทะลุผ่านผิวกายเข้าไปในท้องลึกลงไปจนถึงข้อมือ โลหิตสีทองไหลรินออกมาเปรอะเปื้อนไปทั่ว สายตาพร่ามัวก้มมองหน้าท้องของตนที่ดูเหมือนว่าพระเสาร์นั้นกำลังจะค้นหาบางอย่างอยู่ เจอเสียที พระเสาร์ไม่สนใจรพีพงษ์เลยสักนิดว่าจะร้องออกมาหรือไม่ ใบหน้าซีดขาวหรืออย่างไร เมื่อเจอสิ่งที่ต้องการในกายของรพีพงษ์แล้ว พระเสาร์จึงดึงมือออกจากกายรพีพงษ์บาดแผลเวอะหวะค่อยๆสมาน ขณะเดียวกันโลหิตก็ไหลย้อนกลับคืนสู่รพีพงษ์ไม่นานหน้าท้องแกร่งนี้ก็ไร้ซึ่งบาดแผลและอาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ท่านทำอันใดกับข้า ข้าเพียงนำของสำคัญที่เจ้าต้องการไปช่วยนาคินบุตรแห่งข้า พระเสาร์ลุกขึ้นยืนและเอ่ยกับรพีพงษ์หมายความว่าท่านคือ ใช่ ข้าคือพ่อของนาคิน และนี่คือสิ่งสำคัญที่ข้าจะมอบให้เจ้า ไว้ใช้ในการชุบชีวิตลูกข้ารพีพงษ์ยื่นมือรับสิ่งสำคัญจากพระเสาร์ไข่มุกมรกต รพีพงษ์มองไข่มุกวิเศษในมือสลับกับใบหน้าของพระเสาร์ ไข่มุกมรกตนี้เป็นของข้า ข้าได้มอบให้กับมุตตาไว้นานมาแล้ว เหตุใดท่านจึงรู้ว่าไข่มุกมรกตอยู่ในกายของข้าเล่า รพีพงษ์ถามออกไปด้วยความสงสัย บางเรื่องเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ หลังจากนี้เจ้าจะเดินทางไปในนรกใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ข้าจะต้องนำวิญญาณของนาคินกลับคืนมา แต่ข้ายังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปนรกได้อย่างไร รู้ก็แต่เพียงว่าตั้งอยู่ที่สุดขอบโลกก็เท่านั้น รพีพงษ์ตอบ จากนั้นจึงลุกขึ้นยืนก่อนจะเก็บไข่มุกมรกตและเกศาของมุตาไว้ในกายตามเดิม การเดินทางไปดินแดนแห่งความตายหาใช่ปัญหาสำคัญในเมื่อเจ้านั้นช่วยเหลือลูกข้า ข้าจะส่งเจ้าไปนรกเช่นเดียวกัน หากใครได้ยินประโยคสุดท้ายคงตกใจไม่ใช่น้อย จะต้องคิดว่าพระเสาร์โหดร้ายหวังทำร้ายสุริยะบุตร ทว่าผู้ที่กำลังจะถูกส่งไปในนรกอย่างรพีพงษ์กลับยิ้มกว้าง พระเกศเอ๋ย ข้าขอเชิญท่านมาพบข้าณที่แห่งนี้ด้วยเถิด เปลือกตาของพระเสาร์ปิดลงทั้งยังยืนสงบนิ่งเพื่อส่งกระแสจิตไปยังพระเกศหนึ่งในเทพนพเคราะห์โครม พลันดาวหางดวงหนึ่งพุ่งตกลงมาในวิมานของพระเสาร์ก่อนจะกลายเป็นนาคสีทองที่มีเทวรูปงามเนื้อเหมยืนอยู่บนลำตัว ข้าต้องขออภัยท่านด้วย ข้าเร่งรีบไปเสียหน่อยจึงตกลงมาที่นี่แทนที่จะเป็นหน้าวิมานของท่าน เทวาพระเกศเอ่ย แล้วก้าวลงมาจากนาคาสัตว์เทพพาหนะคู่บารมี มิเป็นไรดอก ข้านี้ต้องขออภัยท่านที่เรียกท่านให้มาอย่างบุ่มบามเช่นนี้ พระเสาร์เอ่ย ท่านมีเรื่องอันใดจึงอยากพบข้า แล้วนี่รพีพงษ์บุตรของสุริยเทพมิใช่หรือ ใยเจ้าถึงมาอยู่ในที่แห่งนี้ได้เล่า ที่ข้าเรียกท่านมาในยามนี้ก็จะให้ท่านช่วยส่งเจ้าเทพหนุ่มนี่ไปยังยมโลกด้วยเถิด คำตอบของพระเสาร์ทำให้พระเกศตกใจไม่ใช่น้อย นี่เกิดเรื่องอันใดขึ้น โปรดเล่าให้ข้าได้คลายสงสัยเสียก่อนเถิด หากด้วยการเป็นประตูนรกภูมินั้นเป็นเรื่องหาใช่ใหญ่สำหรับข้า หากข้าจะแนะนำวิธีอื่นแทน ด้วยตัวข้ามิใคร่จะร่วมมือกับท่านทำร้ายผู้ใด พระเกศเอ่ยกับพระเสาร์เพราะเข้าใจว่าเทวาทั้งสองมีเรื่องบาดหมางกัน ช้าก่อนเทวาพระเกศ มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านคิดแม้แต่น้อย การที่พระเสาร์จะให้ท่านส่งข้าไปยังนรกเป็นเพราะว่ารพีพงษ์ที่เงียบไปนานเป็นฝ่ายตอบและเล่าเรื่องราวรวมถึงจุดประสงค์ของตนที่ต้องลงไปในนรกภูมิ เอาละในเมื่อเจ้ายืนยันเป็นเทวราชโองการชุบชีวิตของพระผู้สร้างและเจ้าจำเป็นจะต้องไปข้าก็จะช่วยสงเคราะห์เจ้าให้ แต่ก่อนที่จะส่งเจ้าไปช่วยบุตรของพระเสาร์ข้าจะต้องดูเสียก่อนว่านาคินอยู่ที่ใด พระเกศพูดจบก็เสกดวงแก้วออกมาลอยปรากฏอยู่บนฝ่ามืออีกข้าง ดวงแก้วเอ๋ยจงเผยภาพในนรกภูมิมาให้ข้านั้นได้เห็นด้วยเถิด ดวงแก้วสีใสกลายเป็นสีมณีโกเมน ตามด้วยกลุ่มควันสีขาวฟุ้งกระจายอยู่ภายใน ไม่นานมันก็เลือนหายเผยให้เห็นขุมนรกอันมีอยู่ด้วยกันแปดขุม ไว้สำหรับลงโทษผู้กระทำผิดผู้สร้างบาปและการทำเรื่องชั่วช้าผิดศีลธรรมเมื่อครั้งมีชีวิต อย่าทำข้าอ้าเอื้ออย่า เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานจากวิญญาณบาปที่วิ่งหนีหอกดาบ บ้างก็ถูกสัตว์นรกที่ไล่ทำร้าย บนเปลวอัคคีที่โชกโชนไปทั่วบริเวณที่ปิดล้อมด้วยผนังเหล็กร้อน นรกขุมนี้คือสัญชีวมหานรก ผู้ที่ทารุณกรรมสัตว์ ฆ่าสัตว์ทำร้ายผู้อื่นให้ทุกข์ทรมานหรือไม่ยุติธรรม ใช้อำนาจเบียดเบียนคดโกงผู้อื่นจนเกิดทุกข์ เกิดการพลัดพรากสูญเสียไม่ว่าจะลงมือเสียเองหรือจะมอบอาวุธยื่นมือให้ใครใช้ทำความผิดก็ดี บุคคลที่กล่าวมาจะมารับกรรมในนรกขุมนี้ รพีพงษ์ได้เห็นเหล่าวิญญาณต้องอาวุธได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิตก็ดี หรือวิญญาณบางตนอวัยวะขาดวิ่นร่างกายจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งดังสมญานามว่านรกแห่งการเกิดอีกหน นาคินอยู่ในนี้หรือ ไฉนพระผู้สร้างบอกข้าว่ายังเหลือเวลาก่อนที่นาคินจะถูกตัดสินกรรม ลูกพ่อ เจ้าต้องตกนรกหมกไหม้หรือนี่ อย่าตกใจไปเลยท่านทั้งสอง นาคินไม่ได้อยู่ในนรกขุมนี้ดอก ข้าขอเพ่งพิศจิตสักครู่ แล้วดวงแก้วนี้จะปรากฏให้พวกท่านเห็นว่านาคินอยู่ที่ใด พระเกศสังเกตสีหน้าเทพทั้งสองก็เดาออกว่ากำลังคิดสิ่งใด จึงรีบชี้แจงให้คลายกังวล เมื่อพระเกศเพ่งจิตใส่ดวงแก้ววิเศษภาพของผนังเหล็กร้อนกลายเป็นผาสูงใหญ่ เสียงวิญญาณที่กรีดร้องโหยหวนหายไปแทนที่ด้วยเสียงวารีไหลตกลงมาสู่แม่น้ำใหญ่ น้ำตกเพียงแห่งเดียวในนรกภูมิที่มีสายน้ำเป็นสีแดงชาด น้ำตกสีเลือด ณ ริมฝั่งนั้นเองมีนายนิรยาบาลมากมายดูเหมือนกำลังเฝ้ายาม แต่มีผู้สวมอาภรณ์ผิดแปลกไปจากผู้อื่น นั่นคือพระกายชัยศรีบริวารของพญายมราชผู้ทำหน้าที่นำวิญญาณกระทำบาปมาสู่ยมโลก และที่ยืนอยู่ถัดไปไม่ไกลมากนักเป็นวิญญาณของชายหนุ่มรูปงาม หากไม่พิจมองให้ดี พระเกศคงคิดว่าเป็นอิสตรีเป็นแน่แท้ ด้วยเส้นผมที่ยาวดำขลับนั้น นาคิน ทั้งพระเสาและรพีพงษ์เอ่ยนามคนที่ตามหาออกมาพร้อมกัน นี่นะหรือนาคิน ความงามนี้คงจะได้มาจากแม่ ดวงตานั้นเหมือนท่านไม่มีผิดเลยพระเสา พระเกศเอ่ย เหตุใดลูกข้าถึงไปอยู่ยังน้ำตกสีเลือดทั้งยังอยู่กับพระกาฬชัยศรีอีก แม้จะไม่ได้เลี้ยงดูฟูมฟักแต่สายสัมพันธ์พ่อลูกยังมีอยู่ พระเสากลายเป็นพ่อหวงลูกดังจงอางหวงไข่ก็ไม่ผิด พระเกศโปรดส่งข้าไปยังนรกโดยเร็ว ข้าไม่อยากเสียเวลาแม้เพียงเสี้ยววินาที รพีพงษ์เร่งเร้าพระเกศ ความหึงหวงจากภาพนั้นล้นอกจนแทบจะทนไม่ไหว พระเกศเห็นอากัปกิริยาของพระเสาและรพีพงษ์แทบจะเอามือมาปิดปากกลั้นหัวเราะแทบไม่ทัน ข้าเองก็มิอาจรู้ได้ว่าเหตุใดนาคินจึงอยู่กับพระกาฬชัยศรีที่น้ำตกสีเลือด หากสิ่งที่ข้าจะทำได้คือส่งรพีพงษ์ลงไป แต่น้ำตกสีเลือดนั้นมีม่านมิติอยู่ การส่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้ารพีพงษ์อาจจะถูกดูดกลืนและหายเข้าไปได้ พระเกศแล้วข้าจะทำเช่นไรเล่ารพีพงษ์ได้ยินยิ่งร้อนใจ ทั้งยังช่วยนาคินให้ทัน ทั้งยังหวงนาคน้อยที่กำลังยิ้มบางให้กับพระกาฬชัยศรี นาคินเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้านั้นหวงแม้แต่รอยยิ้มของเจ้า ข้าจะส่งเจ้าไปยังบริเวณที่ใกล้น้ำตกสีเลือดให้มากที่สุด ชักช้าอยู่ไรเล่า รีบส่งรพีพงษ์ไปรับวิญญาณลูกข้าโดยเร็วเถิด เพลานี้พระเสาเองก็ร้อนใจเร่งพระเกศแทนรพีพงษ์ พระเกศยิ้มให้กับพ่อตาลูกเขยคู่นี้ที่ไม่น่าจะมาเกี่ยวดองกันได้ มือเรียวหยิบดวงแก้วของตนขึ้นมาแล้วจัดการขว้างปาลงสู่พื้น เพลง เสียงเศษแก้วที่กระจายตามพื้นมันค่อยๆเคลื่อนขยับมารวมตัวกันก่อตัวเป็นรูปประตูรัตนาขนาดใหญ่ รพีพงษ์จงฟังข้า เจ้าจงไปยืนที่ประตูแห่งยมโลก ตั้งจิตอธิษฐานให้ได้พบกับคนรักแล้วข้าจะส่งเจ้าลงไป พระเกศเอ่ย รพีพงษ์ได้ฟังก็รีบเดินไปหยุดตรงหน้าประตู ขอบน้ำใจท่านมากพระเกศที่ช่วยเหลือข้ารพีพงษ์เอ่ยออกมาจากใจ ไม่เป็นไรดอก ข้ายินดีช่วย ว่าแต่เจ้าเถิดเวลานี้เจ้าพร้อมที่จะเดินทางไปยังยมโลกหรือยัง พระเกศที่เห็นแก่ความรักของทั้งคู่รวมถึงเห็นแก่มิตรภาพระหว่างตนเองและพระเสาร์ที่เคยช่วยเหลือกันครั้งยามออกรบเมื่อนานมาแล้ว ข้าพร้อมแล้ว โปรดจงจำไว้ว่ากายเจ้านั้นเป็นกายเนื้อและเป็นอัตตา เจ้าจะดึงดูดสัตว์นรกและอสุรกายทั้งหลาย อย่าช่วยเหลือผู้ใดในยมโลกนอกจากนาคิน ไม่เช่นนั้นพญายมราชจะต้องส่งเหล่าเปรตราชมาตามรังควานเจ้าแน่ และเมื่อเจ้าต้องการออกจากนรกพร้อมดวงวิญญาณของนาคินก็จงระลึกถึงข้า ประตูแห่งยมโลกนี้จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง สิ้นประโยคกำชับสั่งเสียของพระเกศ รพีพงศ์ก็พยักหน้า เทพหนุ่มสูบลมหายใจเข้าลึกพร้อมหลับตาลงตั้งจิตมั่นอธิษฐานให้ได้พบกับนาคิน ด้วยวาสนาชะตาโชคนำพาให้ข้าผ่านพ้นมาถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะบุกน้ำหรือลุยไฟไปในนรกขุมไหน ข้าก็พร้อมจะเผชิญ ขอให้ได้พบกับนาคินผู้เป็นที่รัก และนำดวงวิญญาณนั้นได้หวนคืน ข้าขอได้กระทำการนี้สำเร็จดั่งใจหมาย นำพาข้าไปยังหมุดหมายปลายทางที่ข้าต้องการด้วยเถิด ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งดาวพระเกศ ข้าขอเปิดประตูแห่งยมโลก ณ บัดนี้ พลันคำกล่าวเปิดประตูสู่ยมโลกจบ บานประตูแก้วเปิดออกพร้อมกับแสงสว่างเจิดจ้า และวายุรุนแรงพัดกระหน่ำทำเอาข้าวของในวิมานของพระเสาร์ปลิวกระจัดกระจาย เจ้าจงไปยังขุมนรกที่เจ้าต้องการรพีพงษ์ พระเกศยื่นดัชนีขวาไปยังบานประตูเกิดคลื่นพลังคุมกายเทพหนุ่มหอบเอากายรพีพงษ์เข้าไปภายในแล้วพุ่งทะยานส่งไปยังสถานที่ใจปรารถนา เมื่อกายรพีพงษ์หายลับสุดขอบตา บานประตูรัตนาก็ปิดลง ความเงียบสงบกลับคืนสู่วิมานพระเสาร์อีกครั้ง จบบทที่สามแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า